เจ๋อเจิที่ว่าไ,าไหลคันเป็หเลยทุกคนกระสานนะมนขทด่ว่าอนห้วยเนาะค้นตาเตมานห้วยอ่ะโอ้โคตรดคตรน่ากลัว What? What the fuck? a world that the Live keeps progress fuck? changing world in paste it's you're pretty making จะหาชื่อสายลูปได้ตรงไหนเนี่ยแล้ว่าท่าหลังเป็นเขาเงี้าวไม่ฟินไม่ฟิน 哇，这里有鱼！ Perfection, with fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow with That you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile. Walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break the. สะอาดบ้านห้วยยาว 누나 누나, 티아미 누나. 오늘 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이 만큼 너와의 여행을. 좀인예예예 네가 좋아하던만과선물을 준비했겠지 기 e e p o 상상하며 근데 왜 너무 혼추시유 여러분 ครับรถมือเหลครับครับค

มันปลาอรอเหี่ยวลดเส้นหนองน้ำน,นี่นะมันคือนะนั่นมันยังไม่ลงสักขีดเลยหรือว่ามันจะลงทศสองขีดวะไม่ได้กลับอารนชแมาทางไกลนานแล้วนี่ทั้งมันเป็นถังเลยไม่เหห,หรือเปล่าน,นี่นี่ให้ดูดูนี่นีู่ขังดีเนี่ย

저장이 빠우 장원 드리고요 드리고 이거 No. โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วแล้วนะดอกสีชมพูเลยตอนนี้แบตหมดนะพึ่งแวะจอดข้างทางนี้เปลี่ยนแบตก่อนเด,เดี๋ยวจะไม่ได้ เราเจอแล้วดอกสปุระดอกชมฟูเลยก็มีรนถจอดอยู่สองคันข้างทางนะสงสัยจะหายเรี่องก,ก,กันนะเลโกมันจับได้หรือเปล่าก็นะ ต้องไปข้างหนวะตกใจรถตู้เ้ยเนี่ยตกใจ ยัไจอดยังล้งแต่แล้วอินถนน สองน,น,นั่นถึงนะรอยพนุน่ะแต่เราจะไปอะไรนะ่นถึงทางเนี่ยจมดนี้เร็วๆอยู่ทรง,ง,งไหนนะคุณ้อง,ง้านะครับคุณบ้านเก่งไกลครับ วางอะทีดอกสกกลานอะเต้มไก่ก็เรือไส้ไหมฮะเรือไส้ครับไปทำไก่ก็ฮะเรือไส้ตรงนิ่มเหรอครับ